สวัสดีค่ะ พบกันแล้วแล้วกับครัวไทยฟินครัวไทยในฟินแลนด์นะคะ วันนี้ยิ่งจะพาเพื่อนๆมาแกงเลียงเคยเกลือเห็ดใส่กุ้งกันนะคะ แกงเลียงเคยเกลือเห็ดใส่กุ้งสูตรโบราณนะคะ คนโบราณบางคนเขาก็จะใส่ปลาโอย่างนะคะ แต่หญิงไม่มีปลาโอย่างหญิงก็จะใส่กุ้งค่ะ ส่วนเคยก็คือกะปินั่นเองค่ะ แกงแบบง่ายๆนะคะ ยามเป็นหวัดนี่จะดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงแล้วก็ขั้นตอนการแกงกันเลยค่ะ ง่ายๆแต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีแต่ของง่ายๆที่หาได้ที่บ้านนะคะ พระเอกของเรื่องเลยก็คือเห็ดค่ะ เห็ดเหลืองแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ หรือหญิงเรียกมันว่าฟินออรินจิค่ะ เห็ดเหลืองเนี่ยบางคนถ้าเป็นฝรั่งเลยบางคนเขาก็แค่ปัดด้วยแปรงเขาไม่ได้ล้างด้วยน้ำนะคะ แต่หญิงจะล้างด้วยน้ำด้วยเพื่อความมั่นใจค่ะ กุ้งนะคะ แกะเปลือกผ่าหลังเอาถุงขี้ออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วที่เห็นเหลืองๆเนี่ยเป็นแค่มันกุ้งนะคะ หญิงเอาถุงขี้ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบแมงลักนะคะ ส่วนเครื่องแกงหรือว่านางเอกของเรื่องเลยก็ที่เรียกว่าแกงเคยเกลือนะคะ ก็คือเน้นๆเลยก็คือเกลือนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านก็จะใช้เกลือทะเลนะคะ แต่หญิงไม่มีเกลือทะเลหญิงก็จะใช้เกลือหิมาลัยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาลปี๊บค่ะ หรือว่าน้ำตาลโตนดนะคะ แล้วก็กะปิหรือว่าเคยนั่นเองค่ะ แล้วก็หอมแดงบุบนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยนี่ตำนะคะ พริกไทยดำตำนะคะ อชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำสำหรับแกงนะคะ น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากเห็ดแล้วก็ผักมันจะออกมาด้วยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เครื่องแกงทุกอย่างลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ละลายกะปินะคะ ละลายกะปิ แล้วก็รอให้เดือดนิดนึงนะคะ น้ำแกงหอมมากเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำเห็ดมันก็จะออกมานะคะ สังเกตไหมคะว่าหญิงใส่น้ำนิดเดียว รอให้เห็ดเดือดครั้งหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่กุ้งค่ะ คนใต้เนี่ยนะคะ สูตรดั้งเดิมบางคนเขาก็ใส่ปลาโอย่างนะคะ แต่หญิงไม่มีปลาโอย่าง หญิงก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ มีหลายสูตรนะคะ รอให้กุ้งสุกนะคะ เมื่อกุ้งสุกแล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ นี่นะคะ แกงเลียงเคยเกลือเห็ดแบบใต้ๆของเราค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องเออ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ยิ่งด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ยิ่งจะหาเมนูบ้านๆ เมนูโบราณโบราณ มาทำให้เพื่อนๆได้แล ได้กิน ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ